สวยงามแฮงจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติสร้างได้แบบสวยงามเลยจ้ะ มีหยังน้อนั่งอยู่ <laughs> พี่น้องเฮามากะช่วยกันรักษาธรรมชาติเด้อจ้ะ เพราะธรรมชาติเฮ็ดให้เฮาได้ เห็นความสวยงามเนาะจ้ะ มากะช่วยกันอนุรักษ์เด้อจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงครับมื้อนี้ก็มา มาเยี่ยมบ้านบ่าวโจเนาะ
ครับผม
จ้า
ครับ
นี่ก็
ช่องบ่าวบ่าวโจนัสเนาะ
บ่าวโจนัสครับ
มา
โจนัส Channel
อ่า
โจนัส Channel ครับ
นะจ้า
ครับ
ก็ฝากช่องน้องเพิ่นเด้อจ้าฝากเอฟ
แม่นครับ
ซี สาวนงกับบ่าวลานเนาะ
ครับ
เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพิ่นนำเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ผู้นำทางเฮาเด้อจ้ามื้อนี้
แม่น
สาวนงกับบ่าวลานตกไกลแล้วเด้อจ้า
อัน <laughs> เดินทางไกลครับมื้อนี้
อำเภอโพธิ์ไทรเนาะ
ครับอำเภอโพไซครับตำบล
แม่น
อำเภอโพ
สำโรงอำเภอโพไซ
จังหวัดอุบลคือ
ครับ
จังหวัดอุบลคือเก่า
เก่าเด้อจ้า
ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันเช้าวันศุกร์เนาะ
จ้า
เช้าวันศุกร์ที่สิบเก้าเดือนสิงหาปีหกห้านะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาลุ้นมาตามกันเบิ่งมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านบ่าวโจ มื้อนี้สิหมานบ่
ครับ
ครับจังไดก็อย่าลืมเด้อครับฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้บ่าวโจบ่าวโจ Channel เนาะ
โจนัสครับ
เอาโจนัสจ้า
โอ้บ่าวโจนัท Channel ครับ
บ่าวโจนัส Channel
ครับไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจนำแน่ครับ ครับมื้อนี้ก็ไปหาเห็ดกันเลยครับ
ไปเลยจ้า
ไปครับ
นี่แห่งมันเนาะ
แมนโอ้ยละโงกขาวจุงงามเลยครับ
โอ้ย โอ้ย
กล่องมาลานก็เป็นม่วง
ดอกเห็ดสนองกะสิสกปรกนี่เด้อจ้ะ พอฝนตกใส่เนาะ
แมน
อืม
งามแฮงครับ อ้าวโอ้ยจุงงามเลยครับ
โอ้ย
นี่เรามาเยี่ยมบ้านบ่าวโจเนาะ
จ้า
โอ้ย
โอ้ ยบ่าวล้าน
ออกของไงเลยครับ โอ้ย
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
แบบอลังการเลยครับ
ใหญ่อีหลีเด้อบ่าวล้านก็
ตาม
สูสีกับปั่นซะนะ
กำปั้นบ่าวล้านพอดี หายยังอีกอยู่ครับ นี่น้องเพิ่นครับ
โอ้ยนี่บ่ล้าน
น้องหันสาวน้องโอ้
อันนี้สาวน้องแม่นแล้ว พอเราคู่กันแม่นบ่บ่ล่ะ
แมน ลูกเหลืองอีกจุ่มนึงครับ
โอ้ย อีเหลือกเถอะเนาะ
ดอกเห็ดกะสิเปื้อนแน่เด้อครับเพราะว่าฝนตกเนาะ
จ้าบ่เป็นหยัง
เอามาเมื่อเช้านี่ฝนก็ยังรินอยู่ครับ
เดี๋ยวสนุกไปล้างเอาเดี๋ยวก็สะอาดจ้า
เห็ดระโงกสีส้มครับ
ฝนก็ลงเม็ดมาเด้อจ้ะ
โอ้ ฝนรินมาอีกแล้วครับ จุ่มงามเลยครับ หมูขาวครับ
บานที่เนาะบาลาเนาะ
แมน
หลายแห่งเด้อจ้ะแต่ว่าบาลาสนุกเอาลงเมืองบ่ได้เนาะ
สามารถสิเอาเมื่อได้ครับ
แล้วก็ฝนตกใส่เพิ่นนำจ้ะ
แมน เกิดกับน้องเพิ่นกำลังจับมือกันขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นสั้นแห้ง สีเหลืองครับ มันบาลานเสียดายเห็ดครับ หมู่นั้นบาลานไม่พอยี่สิบแปดดอกครับ บานเบิด
เฮาเอาลงเมืองบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮามาไกลนำจ้ะฝนก็ตกใส่เพิ่นนำเนาะ
แมน ครับ
ดอกเพิ่นก็เริ่มสิเละแล้วเนาะ
แมน จุ่มนึงครับ อีกสองจุ่มข้างทางครับ ง่ายไม้มาอีกแล้วเนาะ
จ้า
ยับขึ้นมาเทิงเรื่อยครับ โอ้ยมื้อนี้ แม่นบ่ได้เฮ็ดก็สุดยอดครับ
เห็นบรรยากาศเนาะ
แม่นครับ บรรยากาศทั้งผู้โอ้งามแห้งครับโอ้ยสาวน้องคุณพ่ออีกแล้วครับ
หกจูงงามๆเลยจ้า
โอ้ ยคุณครับ แถวไปเลยเนาะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวให้สาวน้องเก็บเลยครับแถวไปเลยครับ งามแห้ง
โอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็สิเปื้อนแน่เนาะ
เป็นหยัง
แต่ว่าดอกเห็ดเห็ดละโงกเหลืองนี่ทำความสะอาดง่ายจ้ะ
แมน
โอ้ย
ล้างง่ายกว่าเห็ดระโงกขาวอีกเนาะ
จ้าว่าเฮาหลอกได้เลยเนาะ
แมน แต่ว่าดอกสมบูรณ์แฮงเด้อครับ
ขอบใจช่องบ่าวโจนัสเนาะ
แมน
โจนัส Channel เด้อจ้ะ ให้ อ้ายกับเอื้อยมานำเนาะมาเก็บนำกะฝากไปติดตามให้น้องในเด้อจ้าเพราะน้องเพิ่นยังบ่ทันได้ผ่านกฎเนาะ
แมน แมน หมูขาวอีกสองจุ่มครับ
คุณก็ลงเมนมาอีกแล้วเด้อจ้ะ
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดอยู่เนาะ
โอ้งามเนาะ
งามเลยครับเป็นงูเหลืองครับ งามเลย ออกไต่ขอนเลยเนาะ
จ้า ไปใส่นอกบ้านข้างนอกอะไรบ่นอดอก
ได้ อยู่ในปันไดซาลงกระหมุน การเดินทางครับ <laughs> สาวน้องเฮงผู้หน่อยครับ ค่อยๆเด้อ วางมืน
ไปทางไหนบ้านนี่
ลง
เดี๋ยวบ่
รถจึ๊บ เหลืออีกจุ่มหนึ่งครับ งูขาวสองจุ่มครับ
โอ้หามาหน่อยหลายเนาะ
นี่
จะเบิ่งดอกบานต้นมาบ่
จุ่มงามเลยครับ
โอ้ยหาใหม่เด้อจ้ะ
บ่าวโจกับเมียเพิ่นพ่ออยู่บนเนาะ
จ้า
อืมเรื่องพ่อแล้วครับอันนี้
อ้าวสวยๆอีกแล้วจ้า
แมน งามแห้งงามแห้ง สิ่งเขาที่นำหาเนาะ
จ้า
จุ่มหนึ่งครับ ขาวจุ่มนึงครับสาวนงกระยางออกก่อนมาล้านแล้ว อ๋อขออีกจุ่มนึงนะครับ
ขนมเทศเห็ดปวกตาไปสองดอกบ่ใหญ่เลยจ้ะ
ปกตาบครับ ปกตาบผู้
ขาขาอีกซะเนาะ อากาศดีนะมาเนาะ
แม่น
ถ่ายบรรยากาศป่าให้พี่น้องเราเบิ่งนี่โล่งแห้งจ้ะ มามีเด้อ
แม่น บรรยากาศถึงหลังภูครับ ก็สิเป็น ห่มหั่งเนาะเป็นป่าหั่งครับ
จ้า
ป่าหั่งป่ากระย่อมครับแต่ว่ากระต้นมาสูง เป็นกอใหญ่ครับ
แห้งอีหลีเด้อจ้ะ
โอ้
มาใส่เนาะ ขาขาวบ่ว่าล่ะ
โอ้ยใหญ่แห้งครับ
โอ้ยใหญ่แห้งจ้ะ
จุ่มเพิ่นครับโอ้ย
จะได้รับมาลามา อยู่ไหนจ้ะ
จุ่มงามเลยครับ
โอ้ยแต่น้องถอดถุงมือหน่อยเด้อจ้ะโอ้เอาไปขึ้นมาไหนแล้วบ่ล่ะดึงเอาเลยเนาะ
เอาเออบ่เป็นหยัง
เพิ่น เพิ่นอยู่เลิกเนาะจ้ะ
อ้าว ออกดินนี่แข็งเลยเนาะ
จ้า
เห็นละงอกเหลืองอีกครับ
พี่จูมันจะหักแต่ละล้าน
<laughs> จุ่มตะปอกแปกๆจุ่มรุ่น
เอามาก็มามือเฮ็ดไว้เนาะจ้ะ
แมน
แต่ว่าดอกบานเพิ่นฟ้าแห้งเนาะ
แมน
แต่ว่าถ้าน้อง
แล้วขากลับถ้าพอก็จะเก็บไป
ฝากผู้เฒ่าอยู่นะ
ฝากผู้เฒ่าอยู่ครับ
แต่ว่าม่วนไหลม่วนใดเฮาเอาไว้เฮาก็บ่เอาเนาะ
แมน ถ้าเราจะเก็บจะเริ่มต้นก็เอาบ่ได้เนาะ
ดอกเพิ่นเละเนาะ
แมนพอฝนก็ตกลิ้นน้ำครับมื้อนี้ เห็ดละโงกดอกเดียวว่ะซะเนาะ
จ้าดอกเดียวนี่ล่ะเก็บไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> แมน
สะสมไปเรื่อยๆจ้า กลับเมื่อแล้วเนาะ
แมน
เอาดอกบานไปนำจ้า
เก็บไปฝากผู้เฒ่าก่อนครับ
เพราะว่าดอกเพิ่นยังแข็งดีอยู่เนาะ
แมน โงกเหลืองก็จะมีดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ
จ้า
เพราะว่า มันสิออกเป็นพระลานเนาะนี่เนาะ
จ้า
เอาบ่แม่นในดง เบิ่งครับคุณ
ไปแบบบ่ย้านหลง
คุณครับ เบิ่ง
เนี่ยเป็นนัก
มันนิ่งได้
มีสารบ่ย้านแต่ละหลง
มันขี้ข้องบ่ครับคุณ
ฮะ
ขี้ข้องปลาครับ เอาลุกขึ้นมาบ่แม่นตัวนี้ คนตัวนี้
เอาผ้าห่มบ่หน่อยไหม เฮ้ย เบาบ่ เอาหมอนบ่ล่ะ โอ้ย
เอาอีกแล้วครับ
หมู่หนึ่งเนาะ
แม่น
ตัวนี้สามไข่เนาะจ้ะกับจักดอกบ่ล่ะห้าดอกเนาะ
ห้าดอก
งามเลยจ้า
โอ้ยผลที่คุณมาโจกับแฟนเป็นพอหลาย เป็นหมู่เลยเนาะ
จ้า
งามเลย
ค่ะหักมาอีกแล้ว
ครับนี่ บ่าวโจนัส Channel ครับ นี่
งามเลย
ฝากน้ำในเด้อครับ เข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามให้น้ำแน่ เห็ดหลายแห้งเด้อครับ เพิ่นบ้านเพิ่นอยู่กับผู้ครับ
บัวบานเนาะครับเนาะ
แม่
บัวบานนี่มีคัก
โอ้ยเห็ดเพิ่นอลังการแห้งครับ
ตามดูนะติดตามไปด้วยกันครับ
ครับ พออีกแล้วครับ ห่มเดียวกันเนาะ
จ้า
โอ้เพิ่นออกออมออมห่มไม่ได้ครับห่ม ถึงซาดครับ โอ้ดอกยังแข็งงามอยู่เด้อครับ โอ้ ทองยังเหลืองงามอยู่ครับ เป็นขาวเป็นไข่ครับ
อืมเหม็นก็ได้
เห็ดนาเลครับโอ้ดอกแข็งดีแฮง เห็ดจังจานลงตัดขานะครับเนาะ เห็ดเป็นซาดครับ
เห็ดผึ้งซาดบางบางคนมันก็เอิ้นเห็ดผึ้งหน้าฮ้อเนาะ
แม่น
นั่งแข็งดีอยู่เด้อจ้ะ
ไปแกงร่วมกันเนาะ
จ้า
โอ้ยเห็ดละโงกครับ
แล้วลองจะมาเอาถุงเท้าเพิ่นเด้อจ้ะ
เอาไปก็เอาไปได้เนาะ
จ้า
ดอกแง่แห้ง จุ๋มงามเลยครับ
คืออยู่ผู้เดียวเนาะย่านพี่หลอบ่
เห็ดเป็นเริ่มไหวแล้ว
มาสาไปเนาะเนาะ
แม่นย้อนหลังไปอีกสองมือเนาะโอ้ย
ขาปัญญาเนาะ
แม่น จุ่มละคำนะครับ
นี่คือเหมือนเท่เนาะท่านหนุ่มถอดถุงมือออกนะจ๊ะถุงมือซุ่มแห้งแล้วน้องคันมือจ้ะ
โอ้ยงามเลย
โอ้ยคือบ่หน่อยจะมาละเนาะ แต่ว่าเขาก็เก็บไปเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ะ
เออเขาก็คอยเล่มไปนี่ละมองเล็กน้อย
สุดยอดเนาะป่านี่เนาะ
แม่นครับ
หลายแห้งเด้อจ้ะเห็ดละโงกออกข้างแห้ง
แต่ว่า
เขามาช่วงเพิ่น
เอาหลานกับสาวนงมา
หลายแล้วเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็ยังหมานอยู่จ้ะนี่เก็บหลายอยู่เนาะ
แม่น เอา ขากลับลงเมื่อแล้วครับ
ทางรถเลยเนาะข้างทางเลยจ้ะ
สาวนงสาวนงเพิ่นแนมเห็นครับ ลงไปน้ำขางทาง
โอ้ขนาดว่าเฮ็ดไว้เด้อจ้ะพี่น้องยังหลายอยู่เนาะ
แม่น
เฮ็ดละโงกโอ้ก็แม่นอาบานเพิ่นนำนั่น มีแนวใส่เมื่อหรอกเนาะแต่ว่า
แม่นครับ
เสียทีแต่ว่าฝนตกใส่เพิ่นเนาะจ้ะ แล้วเพิ่นก็สิ เปื่อยเนาะมาแล้วเนาะ
แม่นถ้าเอา
ดอกเพิ่นสินิ่มสิอ่อนเนาะจ้ะ
พอระยะทางขึ้นมาไกลแห้งครับ ไกลหนึ่งครับ จุ่มหนึงครับหมู่เดียวกัน
ใช่ละหาเพิ่น กำลังงะๆเนาะ
แม่น อืม อืมพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ
สองดอกนี่แหละเนาะ
แม่น
ขับรถมาเลยเห็นเลยเด้อจ้ะ
ถ้าเห็นอีกสิเอาอยู่บ่สาวน้อง
โอ้ยบ่ได้อยู่แล้ว <laughs> สาวน้องก็เตียนลูกไม้บ่ขานแล้ว
รถบ่ได้จอดอยู่ครับโดดรถลง
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะจ้ะมีความสุขที่สุดเลย การได้เข้าป่าหาเห็ดนะจ้ะ
แม่น ครับในเวลาพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วครับมาเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้หามานมื้อนี้เนาะ
จ้า
แต่ว่าบรรยากาศนี่สุดยอดแฮงครับเห็ดกับหมานครับมื้อนี้ นี่เห็ดเฮาครับฝนก็ลงเม็ดมาแล้วสาวน้อง
เต็มตาเลยเนาะจ้ะขนาดว่าช่วงเห็ดเพิ่นเริ่มไหวแล้วเนาะ
ครับ แม่น
แต่ว่าเฮาก็ยังหมานอยู่เด้อจ้ะเห็ดละโงกเฮาก็ได้เก็บเป็นหมู่อยู่เนาะ
ครับ
พี่ไก่ของเฮามื้อนี้อยู่อำเภอโพธิ์ไทรเด้อจ้ะจังหวัดอุบลเนาะ
ครับ ครับ
แล้วน้องก็มากับช่องโจนา Channel เนาะจ้ะน้องเพิ่นพามาเนาะ
แม่น
แล้วก็ฝากพี่น้องเข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อจ้า
ครับ ครับ
สุดท้ายนี้บาลากับสาวน้องก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะสามารถยางปลาน้ำบาลากับสาวน้องเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะจ้า
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะพบกันคลิปใหม่เนาะ
แม่น
คลิปนี้บาลากับสาวน้องขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ ครับนี่ดาวดาวโจนา Channel ครับ กลับบ้านแล้ว
ครับกลับบ้านเดี๋ยวมีไม้ใหม่รุ่น
ครับ โอน บ่าวพุ่มครับ
เพิ่นกำลังส้มเพิ่นกำลังส้มวิวอยู่จ้ะ
กำลังชมวิวอยู่ครับ
สิบอกบ่ค่อยได้ยินกันปานใดเนาะเพราะว่าเสียงน้ำตกหลายแฮงเนาะจ้ะ
แมน โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดแห้งครับ ไปครับเมื่อบ้านครับ